สวัสดีค่ะ ฌาร์ม โอสถานนท์ Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เวลาพูดปีก็เขินทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าพอพศเพิ่มขึ้นอายุก็เพิ่มขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ริ้วรอย ฝ้ากระก็เพิ่มขึ้นตามกันค่ะ แต่ฌาร์มโชคดีนะคะ เพราะว่าฌาร์มมีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเซรั่มรกแกะและ Marine Collagen จาก Auswelllife ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือฌาร์มเห็นว่าพี่นาตาลีเคลโบวาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ระดับจักรวาลใช้ก็ต้องลองดูบ้างละค่ะ ขวดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ วิธีใช้นะคะก็เปิดจุกออกมานะคะ แล้วก็จับตรงพลาสติกนี้ บีบตรงนี้ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วเวลาทานะคะ ก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื้น ตึงกระชับทันทีเลยค่ะ เพราะว่านี่นะคะก็เป็นเซรั่มรกแกะในตำนานค่ะ ส่งตรงจากประเทศออสเตรเลียค่ะ แต่โชคดีนะคะ ที่ตอนนี้ในไทยมีขายแล้ว ลองใช้กันนะคะ